สำคัญในท้องเรื่องนี้ดวงใจแม่ พบกับ นางเอกก็ได้ดาวยั่วก็ดี จาก ดูแล้วขนลุกน้องปุ๊กนิชาลีพลอยมณีแสง ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ ศิลปินวัยรุ่น
สวัสดีค่ะ
ดีเป็นดี
ขออนุญาตออกมาแจกความจักกะเล็นนะจ๊ะแม่จ๋า สวัสดีทุกคนเลยนะคะขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะ บ้านทุ่งลุยลายหญิงชายก็รู้ น้ำค้างสวยหรู เลิศล้น แต่ไม่บรรเจิดเกิดมาจนชีวิตสับสน สุดซึ้ง เกิดเป็นสาวไทย ไกลถิ่น เห็นแต่พื้นดินกันดารมีแต่พงไพรสายไฟ ไม่ผ่านครองชนประทานไม่ถึง อยากเห็นสีแสงอยากแต่งตัวสวยอยากมีผัวรวยหรูหรา อยากให้โลกลือลงหนังสือดาราไทยรูปลงหน้าปกหนึ่งอยากเป็นดาราใครอย่ามารัง น้ำค้างมันจะดัง อย่าดึง